สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำการทำงานของโปรแกรม BioTime 8.0 ซึ่งพัฒนาโดย ZKTeco ตัว BioTime 8.0 เป็นเว็บแอปพลิเคชัน ซึ่งเราสามารถที่จะติดตั้งไว้ที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือเครื่องคอมพิวเตอร์เพียงเครื่องเดียว และอนุญาตให้ผู้ใช้งานอื่นสามารถที่จะใช้เว็บเบราว์เซอร์เปิดเข้ามาโดยใส่ที่อยู่ และเข้าสู่หน้าล็อกอิน BioTime 8.0 แบ่งการใช้งานหลักๆเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนที่เป็น Admin Login หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นส่วนหลังบ้านก็ได้ และส่วนที่เป็น Self Service จะเป็นส่วนที่อนุญาตให้สำหรับพนักงานเข้ามาใช้งาน ในส่วนของ Admin ก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถที่จะมาตั้งเรื่องของกะการทำงาน เรื่องของการกำหนด Area พื้นที่ของเครื่อง เรื่องของการเรียกดู report ต่างๆ ในส่วน Self Service จะเป็นเรื่องให้พนักงานเข้ามาดูข้อมูลบันทึกเวลาของตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะทำการขอลาออนไลน์ได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง เราเข้าไปดูในส่วนแรกก่อน Admin Login ในหน้าแรกก็จะมีการแสดงหน้าแดชบอร์ด โดยหน้าแดชบอร์ดในหน้าต่างซ้ายมือก็จะแสดงจำนวนคนและเปอร์เซ็นต์ว่าณขณะนี้เนี่ยมีพนักงานกี่คนที่มีการสแกนเข้างานแล้ว ก็ข้อมูลก็จะเป็น 1 ตอนนี้มีแค่ 1 คนที่เข้า ส่วนหน้าจอด้านขวาก็จะเป็นข้อมูลบันทึกเวลาแบบเรียลไทม์ ผมจะลองสแกนใบหน้าให้ดู
ขอบคุณค่ะ
ก็จะมี record เข้ามาในส่วนของเวลา 14:58 น.โดย record ที่เข้ามานั้นเนี่ยก็จะมีการส่งภาพถ่ายใบหน้าณตอนที่สแกนให้มาด้วย ในส่วนของการจัดการข้อมูลพนักงาน สิ่งที่หลายๆโปรแกรมหลายๆคนที่เคยใช้ตัวโปรแกรมมาอาจจะพบปัญหาเรื่องของการจัดการให้พนักงานสามารถที่จะสแกนเครื่องใดได้บ้าง สามารถที่จะสแกนโซนใดพื้นที่ใดได้บ้าง บางครั้งเราต้องไปนั่งเลือกทีละคน ทีละคนทีละกลุ่มทีละแผนก ซึ่งเป็นเรื่องอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลา แต่ใน BioTime 8.0 เนี่ยเขามีการจัดการให้แบ่งเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยผูกกับ Area 1 Area เราจะสร้างกี่ Area ก็ได้ ในชื่อ Area ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสาขาเดียวอาจจะเป็นภาคทั้งภาค หรือภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่างก็ได้ เราสร้างแบ่ง Area ขึ้นมาแล้วเราก็จับเครื่องสแกนแต่ละเครื่องไปผูกไว้กับ Area ที่เราต้องการ 1 เครื่องอยู่ได้แค่1 Area เท่านั้น ไม่สามารถอยู่ได้มากกว่า2 Area เมื่อเรามีการจัดการเกี่ยวกับ area ของตัวเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาจัดการต่อว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยอยู่ area ใดบ้าง พนักงาน 1 คนสามารถอยู่ได้มากกว่า 1 area ดูตัวอย่างพนักงานชื่อไพบูลย์ก็คือผมเองเนี่ยนะครับ ผมอยู่ได้แค่ area branch A ก็คือสาขา A เท่านั้น แต่พนักงานชื่อสุทธินันท์สามารถอยู่ได้ทั้ง area all area ทุกพื้นที่เลย ประกอบไปด้วย branch A และ branch B คือสาขา A และสาขา B นะครับ ในตัวด้านหลังของผมเนี่ยก็จะมีเครื่องสแกนอยู่ 2 เครื่องด้วยกัน จะมีเครื่องสีขาวและเครื่องสีดำ เครื่องสีขาวนี่จะเป็นเครื่องของ branch A ส่วนเครื่องสีดำจะเป็นเครื่องของ branch B ณ ตอนนี้ผมจะสแกนให้ดูอีกทีหนึ่ง เครื่องสีขาวเนี่ยผมสามารถที่จะสแกนได้
ขอบคุณค่ะ
ต่อมาผมจะสแกนเครื่องสีดำ
ขอบคุณค่ะ
เครื่องสีดำผมไม่สามารถสแกนได้ เพราะว่าผมสามารถสแกนได้แค่ branch A เท่านั้น ทีนี้จะทำยังไงให้ผมสามารถสแกนในเครื่องสีดำซึ่งอยู่ branch B ได้ ผมก็เลือก area และเลือก branch B แล้วกด confirm หลังจากที่ผมกด confirm ผมรอประมาณ 10 วินาที ระบบก็จะส่งข้อมูลใบหน้าผมไปที่เครื่องของ branch B 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ผมจะสแกนที่ branch B
ไม่ได้ลงทะเบียน ขอบคุณค่ะ
สแกนได้แล้วนะครับ ก็ประมาณ 10 วินาทีขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็จะเห็นว่าการทำงานก็สามารถที่จะจัดการได้ง่าย ต่อมาในทางกลับกันครับ ตอนนี้เท่ากับว่าผมสามารถสแกนได้ทั้ง2เครื่องแล้ว ไม่ว่าจะเป็น branch A หรือ branch B ผมต้องการให้พนักงานคนนี้ไม่สามารถที่จะสแกนในเครื่องใดเลยก็ได้ ผมก็เลือก not allow นะครับ ซึ่ง not allow เนี่ยเป็น area ที่ไม่มีเครื่องอะไรผูกอยู่เลย คือเป็น area ว่าง ไม่มีเครื่องผูกติดอยู่ กดปุ่ม confirm ครับ รอประมาณ 10 วินาที 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ผมจะลองสแกน ผมจะต้องสแกนไม่ได้ทั้ง2เครื่อง สาขา A สแกนไม่ได้นะครับ branch A
โปรดปรับตำแหน่ง
สาขา B ก็ไม่มีเสียงตอบรับอะไรครับ สแกนไม่ได้เหมือนกัน ณ ตอนนี้ไพบูลย์ไม่สามารถสแกนได้ทั้ง2เครื่องแล้วครับ ง่ายไหมครับ แค่ใช้เวลาแค่ 10 วินาทีก็สามารถจัดการได้ ผมขออนุญาตแก้กลับให้ผมสามารถสแกนที่ branch A ได้ branch เดียวก่อนนะครับ อันนี้คือการจัดการ ในการที่เราจะกระจายข้อมูลใบหน้าพนักงานไปในที่ใด ๆ เครื่องใด ๆ ก็ได้ โดยที่มีการจัดการที่มีระเบียบและก็มีความรวดเร็ว ครับ ในการจัดการเรื่องของพนักงานเนี่ยก็จะมีเรื่องของการนำเข้าข้อมูลด้วย เราไม่จำเป็นจะต้องมาคีย์ข้อมูลพนักงานชื่อนามสกุลตำแหน่งนะครับ1ต่อ1ฮะเราสามารถที่จะ Import ข้อมูลพนักงานจากไฟล์ Excel ได้เลย โดยที่เราต้องการที่จะ Import field ใดบ้าง เราเลือกเลยครับว่าในไฟล์ Excel เนี่ยเราต้องการ Import ชื่อนามสกุล แผนก ตำแหน่ง Area อะไรนะครับ อีเมลอะไร ครับ แล้วเราก็ทำการดาวน์โหลด template ออกมา เราจะได้ไฟล์ template ที่ออกมาจากระบบ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการที่เราต้องกรอกข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเข้าไปใน field ต่างๆ ตามที่เราได้เลือกที่ให้ Export มาเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับ ทั้งหมดนี้ เมื่อเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราก็เซฟเป็นไฟล์ Excel แล้วก็นำไฟล์ Excel เนี่ย Import กลับเข้าไป แค่นี้เองครับในการนำเข้าข้อมูลพนักงาน นอกจากการนำเข้าข้อมูลพนักงานแล้วเนี่ยเรายังสามารถนำเข้าข้อมูลแผนกนะครับนำเข้าข้อมูลแผนกนำเข้าข้อมูลตำแหน่ง ได้ด้วย ก็ทำให้ลดกระบวนการในการที่เราต้องไปคีย์แบบ manual เราสามารถเตรียมข้อมูลไว้ล่วงหน้า และนำเข้าทีเดียวได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของการแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ให้เห็น ตอนที่ผมสแกนแต่ละครั้งเนี่ยระบบก็จะส่งข้อมูลบันทึกเวลาเนี่ยแต่ละแบบเรียลไทม์เข้ามาเลย ดูนะครับ ตอนนี้ในหน้า transaction report เนี่ยแสดงเวลาล่าสุดอยู่ที่ 15:01 ครับ ตอนนี้เวลาที่ PC เนี่ยอยู่ที่ 15:04 ผมจะลองสแกน 1 ครั้ง
ขอบคุณค่ะ
ผมกด refresh 1ครั้ง เห็นไหมครับ ข้อมูลเข้ามาทันทีประมาณไม่เกิน 2 วินาที ข้อมูลก็จะถูกส่งเข้าระบบ ในส่วนการใช้งาน ในเรื่องของการบันทึกเวลาการคำนวณเรื่องของการขาดลามาสาย ตัวนี้เราจะจัดการในระบบ attendance ซึ่งในระบบ attendance เนี่ยจะมีเรื่องของการสร้าง report ต่างๆ ดังที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นแล้ว ในการที่จะใช้การทำ attendance เนี่ยเราต้องมีการตั้งค่าเรื่องของการตั้งค่าตารางเวลา นะครับว่าตารางเวลาเนี่ยพนักงานในส่วนของออฟฟิศเนี่ยเข้างานกี่โมงออกกี่โมง นะครับแล้วก็การทำงานทั้งหมดคิดคำนวณไปกี่วัน ซึ่งในการเข้าไปตั้งค่าก็จะมีเงื่อนไขอีกนะครับว่า กะการทำงานที่เริ่มเวลาการทำงานตั้งแต่9โมงไปถึง 18นาฬิกาเนี่ยเราอนุญาตให้พนักงานเริ่มเช็คอินตั้งแต่กี่โมง ในตัวอย่างเราเริ่มให้พนักงานเช็คอินตั้งแต่8โมงครับถ้าเข้ามาตั้งแต่8โมง00นาทีขึ้นไปเราจะนับเป็นเวลาเข้างาน และเราจะอนุญาตให้เขาเข้างานได้ถึงเวลา 11นาฬิกาถ้าเขาลงเวลาที่ 11นาฬิกา30นาทีเราจะไม่นับเวลาเข้างานครับเท่ากับว่าเขาไม่ได้ลงเวลาเข้างาน อันนี้เรากำหนดได้ครับว่าจะให้เวลาเข้างานเนี่ยเริ่มเท่าไหร่ถึงเมื่อไหร่ ระบบโปรแกรมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการตั้งค่านี้เพื่อจะได้จับเวลาที่เข้ามาได้ถูกครับว่าจะเป็นการเข้าหรือออกงาน ในทางกลับกันก็จะเป็นเรื่องของการออกงานนะครับ การออกงานเนี่ยเราบอกว่าให้เลิกงาน 18 นาฬิกาและให้เริ่มลงเวลาออกได้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาสิ้นสุดการลงเวลาออกตี 3ของวันถัดไป นะครับแล้วก็การทำงานตั้งแต่ 9 โมงถึง 18 นาฬิกาเนี่ยเราคำนวณเป็น 1 วันทำงาน นอกจากนี้เราก็ยังสามารถที่จะกำหนดเรื่องของการตั้ง OT นะครับได้ว่า OT ถ้าพนักงานทำงานตั้งแต่ 8 ชั่วโมงไปถึง 11 ชั่วโมงเนี่ยเราจะนับให้เป็น OT 1 ถ้าเกินตั้งแต่ 11 ชั่วโมงไปถึง 12 ชั่วโมงนะเป็น OT 2ครับเราก็สามารถตั้งได้ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันก็จะถูกนำไปใส่ในรายงานเรื่องของ OT เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างข้อมูลรายงาน เข้าออกงานนะครับ รายเดือนประจำเดือนเป็น monthly report ของทุกสาขา จะเห็นได้ว่า ข้อมูลวันที่ 1 มีการเข้างานอย่างเดียวไม่มีการออกงาน ข้อมูลวันที่ 2 มีการเข้าและมีการออกงานนะครับ ตามเวลานี้ โดยระบบก็จะสรุปให้อีกครับ ว่ามีการในช่วงเวลาที่เราเลือกเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 9 เนี่ยมีชั่วโมงการทำงานทั้งหมดของพนักงานรายนี้เนี่ยกี่ชั่วโมง ระบบสรุปให้เป็น 16 ชั่วโมง มี late ไปแล้วกี่ชั่วโมง late ไปแล้ว 15 ชั่วโมง มีการออกก่อนกี่ชั่วโมง ออกก่อนไป 20 ชั่วโมง มีการสายกี่ชั่วโมง สาย 9 ชั่วโมง มีการทำ OT ไปแล้ว 1.4 ชั่วโมง อันนี้คือข้อมูลที่ได้จากระบบขึ้นมา ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ export เป็นไฟล์ CSV PDF Excel หรือเป็น text file ได้เลย อันนี้คือรายงานที่จะแสดง ฉะนั้นเราสามารถดูเรื่องข้อมูลการมาสายของพนักงาน การออกก่อนจำนวนชั่วโมงการทำงานจำนวน OT ของพนักงานได้จากรายงานในส่วนของ monthly check in out นอกจากนี้เนี่ยครับก็ยังมี report ที่เป็น daily นะครับ daily report ดูเป็นรายวันนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูล check in check out ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแบบแล้วก็ข้อมูลการชั่วโมงการทำงานของแต่ละวันที่วันเฉพาะวันนั้น daily report ครับของสาขา A เท่านั้นนะครับ เราก็เห็นวันนี้ไพบูลย์นะครับมีเท่าไหร่ วันไหนมีเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีข้อมูลเรื่องของ OT ข้อมูล Daily OT เนื่องจากวันนี้ไม่มีการทำ OT ครับก็จะไม่มีข้อมูลขึ้นใน Daily OT Leave Report ของวันนี้เป็นยังไง Late Report ของวันนี้เป็นยังไง ออกก่อนของวันนี้เป็นยังไง รายงานการขาดงานเฉพาะวันนี้เป็นอย่างไร อันนี้คือข้อมูลที่อยู่ในหน้า Daily Report นะครับตามที่เห็นนี้ ผมอาจจะไม่สามารถที่จะไปลงลึก detail ได้ทุกอัน เพราะว่ามีข้อมูล report ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในส่วนของ Weekly ครับก็เหมือนกันครับ ก็จะมีว่าสัปดาห์นี้ทำงานทั้งหมดกี่ชั่วโมง ลองเลือกดูสักหน่อยครับ สัปดาห์นี้เลือกสาขาที่มีข้อมูลนิดนึงไพบูลย์นะครับ สัปดาห์นี้ทำงานไปแล้ว regular 16 ชั่วโมงนะครับ late ไป 15 ชั่วโมง OT 1.4 ตามเหมือนข้อมูลแรกที่ผมให้ดูตอนเป็นรายเดือนนี้เป็นรายสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ monthly report ก็จะมีข้อมูล check in out นะครับ ข้อมูล work hour work hour กี่ชั่วโมงครับ ข้อมูล OT ข้อมูลทำ overtime กี่ชั่วโมง เราก็จะเห็นว่าอันเนี้ยทำไปแล้วในวันนี้กี่ชั่วโมง วันนี้กี่ชั่วโมงครับ แล้วก็มี summary report นะครับ summary report ก็จะไล่ดูข้อมูลเป็นรูปแบบของการแสดงข้อมูลแบบ summary เท่านั้นไม่ดู detail ไม่ลง detail นะครับ เป็นจำนวนรวม total มา ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของการลงเวลา เรื่องของการทำ OT เรื่องของการลา เรื่องของจำนวนชั่วโมงของการทำงาน based on department by แผนกนะครับว่าแผนกนี้มีการทำงานเนี่ยทั้งหมดในกี่ชั่วโมง เราสามารถประเมิน performance ของแผนกได้ เราสามารถดูว่าแผนกนี้มีการทำ OT กี่ชั่วโมง เราสามารถดู performance เรื่องของ OT ของแผนกแต่ละแผนกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ attendance นะครับ ในส่วนของ attendance เนี่ยบางบริษัทนะครับไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ทำ attendance ในระบบเรา แต่ไปทำ attendance ในระบบซอฟต์แวร์ HR Payroll เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องมาตั้งกะอย่างนี้ครับ เราสามารถที่จะ export เป็น text file เอาข้อมูลดิบไปเลย raw data ข้อมูลดิบที่พนักงานมีการสแกนเข้าออกเนี่ยส่งเป็น text file ได้ วิธีการก็เราสามารถที่จะส่งในรูปแบบของการที่ตั้งก่อนนะครับ ว่าเราต้องการที่จะส่งออกแบบไหน รูปแบบ format ของ text file เป็นอย่างไร อย่างที่เราเห็นเนี่ยครับเราต้องการใส่ field อะไรบ้างนะครับ เราก็กำหนดชื่อ field มาในรูปแบบของ template ตรงนี้นะครับว่าเราจะให้ขึ้นต้นในคอลัมน์แรกด้วยรหัสพนักงาน จากนั้นเนี่ยให้มีการเว้นวรรค จากนั้นให้ใส่ชื่อต้นนะครับ ชื่อรอง จากนั้นเว้นวรรคใส่แผนก อันนี้เรากำหนดไว้ล่วงหน้าเลย แล้วไฟล์นี้เราต้องการให้เซฟเป็นอะไรครับ ต้องการให้เซฟเป็น Excel CSV Text file ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นระบบ Payroll เนี่ยเขาจะให้เซฟเป็น text file โดยที่เราใช้ชื่อเป็นวันที่ปัจจุบันนะครับ ในกรณีที่เราต้องการกำหนดความกว้างความยาวของรหัสพนักงานให้เท่ากัน เช่นพนักงานบางคนอาจจะมีรหัสที่ 6 ตัว รหัสพนักงานบางคนจะมี 7 ตัว เราสามารถกำหนดให้เท่ากันโดยการเติมศูนย์นำหน้า ไปให้ครบจนกว่าจะครบ 13 หลักก็สามารถกำหนดได้ ถ้าเราต้องการรหัสพนักงานที่มีความยาว 13 หลักนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Data Filter เนี่ยเราสามารถกำหนดได้ว่า เราจะให้การส่งออกอันเนี้ยเนี่ยโค้ด1เนี่ย T1 เนี่ยโค้ดนี้เนี่ยส่งออกข้อมูลพนักงานทุกแผนกหรือว่าบางแผนก ถ้าเราต้องการแค่แผนกเดียวสาขาเดียว เราก็ไม่ต้องเลือกครับ ระบบก็จะไปกรองเอาเฉพาะสาขานั้นแผนกนั้นมา หรือเราสามารถที่จะแบ่งเป็น area ก็ได้ เช่นเราบอกว่าเราต้องการข้อมูลการลงเวลาของภาคกลางตอนบนทั้งหมด เราก็จะไปเลือก area ตรงนี้ว่าให้เป็นภาคกลางตอนบนนะครับ หรือว่าเราต้องการเฉพาะ area A area B ก็สามารถกำหนดได้ อันนี้ค่อนข้างที่จะเปิดไว้ให้กว้างทีเดียว ส่วนในการส่งออกนั้นเนี่ยเราสามารถกำหนดได้เป็นเวลาหรือเป็นรอบ interval ก็ได้ เป็นเวลาคือผมบอกว่าทุกวัน daily นะครับ ทุกวัน daily เวลา 10 นาฬิกาให้ส่งออก 1 ครั้ง หรือผมบอกว่าทุก 5 นาทีให้ส่งออก 1 ครั้งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในการส่งออกนั้นเนี่ยเราสามารถส่งออกได้เป็น 3 วิธีด้วยกัน อันดับแรกก็คือการส่งออกอยู่ที่โฟลเดอร์เป็น local path นะครับ เป็นโฟลเดอร์ของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เซิร์ฟเวอร์ BioTime นั้นติดตั้งอยู่ เขาก็จะไปเซฟข้อมูลไว้ใน Drive C นะครับของเครื่องเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องของเซิร์ฟเวอร์นี่คือเครื่องของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็จะอยู่ในไดรฟ์ C เราก็จะมีบันทึกเวลาข้อมูลอยู่ ซึ่งเมื่อเปิดมาก็จะเป็นข้อมูลบันทึกเวลาตาม format template ที่เราได้มีการตั้งเอาไว้ อันนี้คือวิธีที่1นะครับวิธีที่ 2 ที่จะทำก็คือการส่งผ่านอีเมลนะครับเมื่อถึงเวลา 10โมงเช้าเมื่อที่ผมตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้ระบบก็จะส่งอีเมลเข้าไปที่อีเมลที่กำหนดไว้ครับวิธีที่ 3 คือการส่งเข้า FTP Server FTP Server เป็นโปรโตคอลหนึ่งที่ใช้สำหรับการอัปโหลดดาวน์โหลดไฟล์เข้าไปนะครับบางที่เนี่ยเขาจะใช้ไม่ใช้ share folder เรื่องของความปลอดภัย เขาจะตั้ง FTP Server เอาไว้เพื่อให้ระบบสามารถอัปโหลดเข้าไปนะครับตอนนี้ผมก็จำลอง FTP Server มา refresh ดูครับข้อมูล เราก็สร้าง FTP โดยใช้โปรแกรม FTP Client นี่แหละครับเข้าไปอัปโหลดดาวน์โหลดนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันในส่วนของ FTP ครับ อันนี้คือจะเป็นเรื่องของการนำข้อมูลบันทึกเวลานะครับส่งออกไปข้างนอกให้โปรแกรม Payroll ต่างๆ ในส่วนต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของการ จัดการแอดมิน ของตัวระบบดูนะครับเราสามารถที่จะกำหนดได้ครับว่า กลุ่มของแอดมินที่เราจะกำหนดให้ใช้เข้ามาทำการใช้งานในระบบเนี่ย มีกี่กลุ่มมีประเภทอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่า แอดมินที่เป็น IT เนี่ย คุณมีสิทธิ์ทำอะไรได้บ้างในหัวข้อในแต่ละเมนู นี่คือเมนู personnel นะครับ personnel device device attendant attendant นะครับ คุณมีสิทธิ์ทำอะไรได้บ้าง เห็นไหมครับ ถ้าผมไม่ติ๊กอะไรเลย คนภายใต้กลุ่ม IT เนี่ยก็จะไม่สามารถใช้งานในฟังก์ชันนั้นได้ นะ ผมติ๊กเฉพาะ device device นี่ก็คือการจัดการตัวเครื่อง ฉะนั้น IT สามารถที่จะมาจัดการข้อมูลเกี่ยวกับตัวเครื่องได้เท่านั้น ไม่มีสิทธิ์เข้าไปลบพนักงาน ไม่มีสิทธิ์ไปย้าย area พนักงาน ไม่มีสิทธิ์ไป delete พนักงาน แล้วก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งในเรื่องของการตั้งกะพนักงานใดๆทั้งสิ้น นี่คือ IT ต่อมาอีกสักตัวอย่างหนึ่งถ้าเป็นฝ่าย Safety นะครับ ฝ่าย Safety เนี่ยจะไม่สามารถจัดการตัวเครื่องได้เพราะเราปล่อยสิทธิ์ให้เป็นเรื่องของแอดมินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ Device ไม่สามารถจัดการได้นะครับ เขาสามารถจัดการได้อันเดียวคือ Access Control คือมาฝ่าย Safety จะสามารถตั้งได้ว่าคนนี้มีสิทธิ์ในการเข้าประตูกี่โมงถึงกี่โมง เข้าที่ไหนได้บ้างนะครับ อันนี้เราใช้ฝ่าย Safety เป็นคนจัดการนะครับ ถ้าเป็น HR ก็จะสามารถจัดการในเรื่องของการจัดการข้อมูลพนักงานได้ จัดการข้อมูลเครื่องไม่ได้ จัดการเรื่องของ attendance ได้ จัดการเรื่องการตั้งกำหนดเวลาการเข้าออกประตูเข้าออกพื้นที่ไม่ได้นะครับ อันนี้คือการจัดการเป็นกลุ่ม พอเราได้กลุ่มเสร็จแล้วเราก็มาจัดการ user ครับ เราก็เลือก user ครับ user IT นะครับ สังกัดอะไร สังกัดกลุ่ม IT ก็คือกลุ่มที่ผมสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้ เราสามารถเลือกได้ด้วยว่า เขาสามารถที่จะจัดการข้อมูลเนี่ยในแผนกใดได้บ้าง ยกตัวอย่างครับ HR แผนก B HR แผนก B เนี่ยสามารถที่จะจัดการได้เฉพาะแผนก B เท่านั้นครับ เขาไม่สามารถจะไปจัดการข้อมูลของพนักงานที่อยู่แผนก A ได้นะครับ แล้วก็เขาอยู่ในกลุ่มอะไรก็กลุ่ม HR เนี่ยครับในการจัดการแอดมินของระบบที่เข้าไปดูนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของ ฟังก์ชันอื่นๆที่จะใช้หรือไม่ใช้แล้วแต่ที่นะครับ แล้วแต่ว่าองค์กรนั้นมีการใช้ไหมก็จะเป็นเรื่องของ Meeting ครับ Meeting นี่จะเป็นการสร้างการประชุม สร้างตารางการประชุมขึ้นมานะครับเราต้องมีห้องประชุมอยู่ห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 อะไรก็แล้วแต่ห้องประชุมแต่ละห้องเนี่ยรองรับคนได้กี่คนนะครับแล้วก็ตำแหน่งของห้องประชุมอยู่ที่ไหน และห้องประชุมนั้นมีการติดตั้งเครื่องสแกนลายนิ้วมือเครื่องสแกนใบหน้าไว้หน้าห้องเครื่องไหนบ้างนะครับที่เราต้องติดเครื่องสแกนไว้ข้างหน้าห้องเนี่ยเพื่อในระบบ meeting เนี่ยมันไม่ใช่การจองแบบปกติครับมันเป็นเรื่องของการที่เมื่อเราจองห้องประชุมเรียบร้อยแล้วจองการประชุมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราให้พนักงานที่เข้ามามีรายชื่อที่เราได้เชิญเนี่ยให้มาร่วมประชุมเนี่ยเข้ามาสแกนนิ้ว เพื่อตรวจสอบว่าเขาสแกนเข้าประชุมกี่โมง สแกนออกจากการประชุมกี่โมงนะครับในกรณีที่เราต้องการที่จะ track การเข้าร่วมการประชุมของพนักงานนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ครับว่าบริษัทท่านจะใช้หรือไม่ใช้ในส่วนนี้ แต่ระบบ BioTime 8.0 มีมาให้ครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝั่งด้านของพนักงานบ้างนะครับ ฝั่งด้านของพนักงาน ฝั่งพนักงานเองเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยคือ เขาสามารถที่จะเข้ามาดูข้อมูลของเขาเองเนี่ย ได้โดยผ่านเว็บนะครับเขาก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ใส่ที่อยู่มานะครับ แล้วเข้ามาในเมนู Self Service แล้วเขาใส่รหัสพนักงานเข้าไปนะครับ อันนี้คือหน้าของพนักงานนะครับ อันนี้คือหน้าผมนะครับ ผมล็อกอินในฐานะที่เป็นพนักงานอยู่ณขณะนี้ ก็จะเห็นได้ว่ามีตารางเวลาให้ดูครับว่าในแต่ละวันเนี่ยผมเข้ากะอะไรบ้างนะครับ นี่วันนี้วันพุธที่2เนี่ยผมมีการลาป่วย นะครับ ตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นครับถ้าผมต้องการ ที่จะทำการ Request ออนไลน์ ผมทำอะไรได้บ้าง ผมสามารถขอลาออนไลน์ได้ ผมสามารถขอ OT ออนไลน์ได้ ผมสามารถขอบันทึกเวลาแบบ manual กรณีที่ผมลืมบันทึกเวลาเข้าหรือออกงาน ผมสามารถขอ การออกไป training ข้างนอกได้ ผมสามารถที่จะขอการเปลี่ยนกะได้ นะครับ อันนี้คือส่วนที่เป็น Request แต่ถ้าพนักงานคนไหนมีสิทธิ์ในการ approve ด้วย คือนอกจากการที่เขา request แล้วในฐานะอีกด้านหนึ่งของเขา คือเขาเป็นหัวหน้าแผนก หรือเขาเป็นคนที่มีสิทธิ์ approve ในแต่ละ role ต่างๆ เขาก็สามารถมาดูได้ว่าเขามีอะไรที่ต้อง approve บ้าง เช่นยกตัวอย่างเช่น approve การลานะครับเขามีไหมอันนี้ไม่มีเพราะว่าผมไม่มี role ในการกำหนดให้เป็นผู้ approve ของแต่แผนก ทีนี้เรามาลองทำ approve ให้ดูนะครับ leave นะครับ ผมต้องการที่จะ leave อันนี้ approve แล้วผมต้องสร้าง leave ใหม่ นะครับ ผมจะลางาน ในวันที่ 10 นะครับ เวลาตั้งแต่ 9 นาฬิกาเวลาเริ่มงาน ไปถึงตอนช่วงเลิกงานนะครับ เวลา 18 นาฬิกา Pay code ผมเลือกเป็นพรุ่งนี้ผมจะ sick leave คงไม่ใช่ว่าผมจะป่วยล่วงหน้าครับผมขอเลือกเป็น annual leave นะครับ1วันเท่านั้น confirm นะครับระบบก็จะขึ้นสถานะบอกว่า pending นะครับเรามาดูสิครับว่าใครมีสิทธิ์ที่จะ approve การลาให้ผมครับเราก็จะเห็นครับว่าจากผมเนี่ยเป็นคนทำ request คนที่ approve ผมต่อคือณัฐวุฒิซึ่งขณะนี้สถานะเป็น pending อยู่ ผมจะลอง log out ออกและ log in เป็นณัฐวุฒินะครับ Self Service ใส่ ID ของณัฐวุฒินะครับ นี่คือณัฐวุฒินะครับ ณัฐวุฒิมีสิทธิ์นอกจากเป็นพนักงานธรรมดาแล้วก็ยังมีสิทธิ์เป็น approval ด้วยเขาจะเข้ามาดูในส่วนของเมนู approval และมาดูใน leave นะครับเราจะเห็นว่าเขามีอยู่2รายการด้วยกันรายการหนึ่งเป็นรายการที่เขา approve ไปแล้วอีกรายการเป็นรายการที่ pending ก็คือรายการที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้คือการลาในวันที่10นะครับวันที่10ตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 18 นาฬิกาเขาก็ทำการ approve ครับ แค่นี้ครับระบบก็จะ approve การลาให้เรากลับไปดูข้อมูลของพนักงานไพบูลย์นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ขอลา annual leave เมื่อสักครู่ ต้องเลือกเป็น Self Service กันครับ ดูในส่วนของ Leave ครับจะเห็นว่า วันที่ 10 approve แล้ว นะครับนี่คือการทำการลาออนไลน์นะครับหรือแม้จะเป็นการขอ OT ก็ทำรูปแบบเดียวกันครับเราก็แค่ไปกำหนดด้วยว่าในระบบว่าใครที่มีสิทธิ์อนุมัติ OT ให้กับพนักงานคนนี้แผนกนี้แค่นั้นเองนอกจากนี้ครับยังมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือการให้พนักงานใช้ mobile application ในมือถือแต่อันนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอยู่พนักงานสามารถที่จะติดตั้งตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า ZK BioTime นะครับเดี๋ยวผมขอดึงหน้าจอ โทรศัพท์ขึ้นจอก่อนนะครับ นี่ก็เป็นหน้าจอมือถือของผมณขณะนี้นะครับ เราก็เปิดโปรแกรม ZK BioTime ขึ้นมา แล้วก็ล็อกอินเข้าไป นะครับ พนักงานสามารถใช้มือถือเนี่ยในการลงเวลานอกสถานที่ เห็น clock in ไหมครับตรงนี้ผมกด clock in เข้าไป ผม ถ่ายรูปสถานที่ที่ผมไป นะครับเป็นรูปสถานที่เพื่ออาจจะเป็นบอกว่าไปเยี่ยมลูกค้าเราก็ถ่ายรูปป้ายลูกค้าป้ายบริษัทลูกค้าเข้ามาหรือหน้าลูกค้าถ่ายกับหน้าลูกค้ามาเป็นหลักฐานว่าเราลงเวลาครับแล้วก็เลือก use photo จากนั้นกด save ครับ แค่นี้เองครับ พนักงานก็จะเป็นการลงเวลาเข้างานนอกพื้นที่ได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำเรื่องของการลาออนไลน์ได้ครับเราจะมีเรื่องของการลาออนไลน์อะไรที่ทำได้อีกครับซึ่ง แล้วแต่ครับว่าบริษัทท่านเนี่ยจะให้อันนี้พนักงานได้ใช้การลาออนไลน์ผ่านมือถือไหมนะครับก็สอบถามเข้ามาครับว่าค่า license เนี่ย เท่าไหร่ก็แจ้งจำนวนพนักงานที่ต้องการใช้เข้ามาครับฉะนั้นพนักงานสามารถที่จะทำการลงเวลาออนไลน์ทำการลาออนไลน์ได้ด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลครับที่เมื่อสักครู่นี้ผมได้ทำการบันทึกเวลาเนี่ยผ่าน มือถือนะครับว่าจะมีข้อมูลขึ้นอย่างไร ผมจะ login logout ออกไปก่อนนะครับ และ login เข้ามาเป็น แอดมิน login นะครับ เห็นไหมครับว่าในหน้าแรกเลยนะครับเขาจะมี เวลาขึ้นมาพร้อมกับ location บอกว่าซอยหมู่บ้านเนี่ยนะครับ เข้ามาตรงนี้ด้วย แล้วก็มีรูปถ่ายเมื่อสักครู่ที่ผมถ่ายรูปคีย์บอร์ดนะครับ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันก็จะไปถูกแสดง ในเรื่องของในหน้า transaction นะครับ transaction ที่เข้ามาด้วย มัน A นะครับ อันนี้ครับเห็นไหมครับ ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้เป็น mobile app ครับ ข้อมูลนี้ก็สามารถที่จะนำไปคำนวณบันทึกเวลาได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมคำนวณ calculation ครับก็จะมีเวลาขึ้นในหน้าของ Report อีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้ ก็เป็นการใช้งาน ทั้งหมดที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นของ BioTime อาจจะใช้เวลานานนิดนึงจากว่าคุณสมบัติของโปรแกรมเนี่ยมีค่อนข้างจะมาก อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าหากมีคำถามใดๆ ก็สามารถที่จะ add Line Official นะครับ @ICT Smart เข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็สามารถที่จะช่วยตอบคำถามหากมีข้อสงสัยใดๆนะครับ นี่ผมขึ้นไลน์ให้ดูครับ Line Official @ICT Smart ครับ ก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ